โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งยุทธการสายชนมาเป็นเกมที่ชื่อว่า Dealer Life 2 อีกครั้งครับผมวันนี้เรากลับมาไหนดูซิ เอ๊ะอันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะ save ไม่ได้ save เมื่อวานเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะผม ซ่อม เอาทุกอย่างอยู่ในเกรดดีนะผมจะได้ขายราคาได้สูงยิ่งขึ้น เทพมากดีมากไม่ดีมากหมดเลยเหรอวะ นี่ป้าของใหม่โอเค ไปเริ่มเลยเอ้าอะไรเนี่ย ฉันมาที่นี่เพื่อแจ้งให้ทราบว่าทุกอย่างจะมีราคาเพิ่มขึ้นชั่วขณะหนึ่งช่วงนี้จะหากำไรจากการซื้อสินค้าจากการซื้อสินค้าได้ยากกว่านะแต่คุณสามารถได้กำไรมากกว่าถ้าคุณขายมัน พยายามยึดตามมูลค่าจริงผู้เชี่ยวชาญนะผมนักวิเคราะห์1ดาวพยายามเน้นย้ำเทรนชายนำโชคคือเราสามารถขอค่าชดเชยความผันผวนราคาได้คืออันอื่นมันดาวเดียวหมดเลยชายนำโชค2ดาว2ดาวไปเลย 460,000นะผมราคาได้บวก 10% มีคนบอกว่าที่ผมขายของแล้วต่อราคานะลงเพราะว่าค่าความซื่อสัตย์ผมลดลงนะผมอ๋อ แปลว่าถ้าเกิดเรา หายไปทั้งหมด35หน่วยโอ้โห เยอะเนี่ย โอเค สัญลักษณ์ Poker Face ผลิตในปี 1999 เกี่ยวกับสงครามก็อดซิลล่า มูลค่าไม่รู้5ล้านเลยเหรอ4ล้านได้ไหม4ล้าน เออ4ล้านได้สวยอยู่ มอไซค์ 250,000 250,000 เออวันนี้ขายง่ายว่ะ กล่องอะไรอ่ะสวยอ่ะแต่ราคาแม่งถูกมากเลย 150K 150,000ครับผม 200,000ถ้วน 280,000อ่ะจัดมา เฮ้ยเอาว่ะได้เวลาขายสิ่งนี้แล้ว 3.5 ล้านครับ น่าจะออกอยู่นะ 3.5 ล้านไม่ได้ว่ะ มีด ส่องก่อนเลย ไม่รู้ราคาไอ้บ้าเอ้ย 800,000ถึงไหม 1.4 ล้านโหล้านหนึ่ง 1.4 ล้านเลยอ๋อเอา ไปขายต่อคุ้มอยู่ดิ เทียน 250,000 300,000ถ้วน 370,000อ่ะก็ได้ แม่งบวก 10% ชัดๆไป 75,000โอเคกำไรนิดหน่อย ได้เวลาขายกล่อง ซื้อมา 280,000เราขอขาย 350,000กำไรนิดนึงถือว่าเป็นกำไร ล้านหนึ่งอะไรเรา 900,000พอ ล้านโอ้โหเอาก็เอา นี่ผมยอมขาดทุนหมดเลยนะเพราะว่ามันเป็นคอลเลคชันนะผม ต่างหู ไม่เอา ขาย 3.5 ล้านครับ 2.9 ล้าน 2.4 ล้านไม่ขาย ลดเหรอ ล้านหนึ่งเหรอซื้อล้านถ้วน 1.2 ล้านไม่เอา อาวุธปืน 2.5 ล้านครับ ราคามันขึ้นจริงปะเนี่ยถามจริงเหอะ2 ล้าน ผมว่า ขายยากก็แหละขาดทุนยับยับ 20,000 30,000 34,000อ่ะเอามา คอลเลกชันมัน ไม่เข้าครับผม ลูกบอลขาย10,000ฮะ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจลองเดาราคาสิ11 ล้าน เอาออกเลย สวยกำไร3.5 ล้านที่ขาดทุนไปทั้งหมดก็คือคืนทุนแล้วนะผม ตู้เย็นเก่าตกเป็นของคุณแล้วจะไม่ได้ถ่ายของไม่ได้ไปถ่ายของคืนนะผมแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แข่ง ตู้เย็นเก่าอันนี้เหรอ อ๋อไม่ได้มาถ่ายคืน มีอะไรน่าซ่อมไหม ไม่น่ามีเลยวะ เงิน121 ล้านแล้วทุกคน อัปเกรดร้านหน่อยไหมเฮ้ยขอดู quest หน่อยดิ ไหน quest วะอันนี้ปะ สำรวจย่านศิลปะถึง Luxury Tower อ๋อเราต้องเข้า Luxury Tower ให้ได้ใช่ไหม ร้านขั้นต่อไปลูกค้าบวก1คนโด่งดังบวก1รายการสินค้าบวกอีกช่องหนึ่งนะผมพนักงานไม่เพิ่มค่าซื้อ40 ล้าน จัดไปดี โอเคต่อไปคาสิโนแฟชั่น60 ล้าน จุกๆโอเค โย่รุ่นสวัสดิ์ชาวโลกฉันชื่อ PJ Cash นี่รายการ To the Top ยินดีต้อนรับกลับมาในบ้านของฉันที่ Luxury นะที่เป็นวิหารแห่งความฝันและสมบัติอันล้ำค่าเราพูดถึงใครอ่ะ กำลังทำสดอยู่ก็อยู่นู้น โปรดต้อนรับรายการใหม่ของเราที่นำเสนอความสามารถและไหวพริบทางธุรกิจเพิ่มขึ้นและการเติบโตจากชานเมืองฉันไม่ได้พูดว่าโดยตรงนะ ทุกระดับของเกมนี้คือร้านค้าใหม่และ challenge ใหม่ที่ต้องเผชิญพรสวรรค์ของคุณจะเพียงพอที่จะไปถึงจุดสูงสุดของ tower ของฉันและกลายเป็น dealer บริสุทธิ์ได้หรือไม่ใช่ โย่ฉันเห็นว่าคุณมีไอเดียชัดเจนว่าการในเกมที่ดำเนินไปอย่างไรแล้วเราคุยกันเถอะให้ลูกค้าเข้ามาซื้อของกันอีก2-3 วันจะกลับมาพร้อม challenge ครั้งแรกของคุณติดตัวให้พร้อมล่ะตกลงครับ รู้ราคารางวัลเพิ่มอยู่เป็น เหลืออีก7 วันถึงชั้นสูงสุดของ Luxury Tower แล้ว หมา ตู้เย็น อยากจะขายตู้เย็นที่70,000ขายของง่ายขึ้นใช่ไหม2.5 ล้านไปเลย กำไรไม่ต้องเยอะ เน้นขายออก เน้นให้ลูกค้าเชื่อมั่น1.5 ล้าน อย่าลูกค้าต้องเชื่อมั่นในเรา 30,000 40,000ก็ได้อะ ยอมขาดทุนเล็กน้อยเพื่อขายไม่ซื้อกันไก่ ละ2.1 ล้าน 2.5 ล้านดีครับ แล้วเพลงมันแรปจังวะมันแดปแบบแดปมากเลยอะแบบโต๊ะโต๊ะโต๊ะเลยอะ1.5 ล้านจ้ารถคันนี้ ไปเลย เรือใบไข่ผ้าไหม ไข่ แพงมันถูกจังวะ500,000กำไรโคตรน้อยเลยแต่ขายเถอะ ซื้อมา334,000ขาย50,000เอ้ยไม่ได้ เฮ้ยปลดล็อก achievement Luxury นะผม ประมูลก็ได้เก็บของไปดูกัน เริ่มที่180,000อ่ะไม่เคยได้ไม่เคยได้ไม่เคยได้เลย ยังไงก็เอา ไม่เคยได้หมดเลยนะครับผม ถ้าไม่เคยได้หมดเลยยังไงต้องเอาแน่นอนฮะ ไม่น่าแพงขนาดนั้นบอกว่าของแค่นี้เอง3อย่าง โอเค เอาปลดคอลเลกชันนั่นเองนะผม ก็ราคาก็งันๆนะฮะ เฮ้ยอันนี้ได้เวลาขายแล้ว2.5 ล้านดี เราไม่เอานะผม กล่อง 750,000ครับ 350,000ทำไมมันขายของยากจุง 2.5 ล้านไง อันเนี้ย 500,000สงสัยเราคงเอากำไรเยอะไม่ได้นะผมตอนเนี้ย 450,000อ่ะเอาไป อันนี้ล่ะ 75,000ครับ 65,000กันอ่ะลดละ มีดอาวุธ 2.5 ล้าน อ่ะโถเอ้ยนึกออก2 ล้านอ่ะ โอเคเราสงสัยต้องกำไรเยอะไม่ได้แล้วทุกคน กำไรเยอะปุ๊บคือแบบ ขายไม่ออก เอ้ยอย่างนี้ล่ะจ่ายไป4 ล้าน ขาย7 ล้าน เฮ้ยเอาออกด้วย อะไรอ่ะ อู้กำไร3 ล้าน อู้ซีดเลย ส่งไอเทมเข้าประมูลนะผม ของเราจะหมดล้านแล้วเนี่ยตอนนี้ จ่ายไป1.3 ล้านจ่ายไป1.4 ล้าน ตึเตอร์ตึงเทพโบราณดีมากอันนี้ดีกว่า ไปเลย ราคาไม่รู้ด้วย3 ล้านกำไร1.5 ล้าน โอเคช่างว่างนะผม ใครช่างคนไหนว่างไปซ่อมสิ ซ่อมเลยซ่อมเลยเต็มที่ มีคนทักมาบอกไม่ใช่ทักบอกคอมเมนต์ในคลิปว่าหรือว่านักปลอมแปลงจะจำเป็นกับพี่กันนะ นั่นน่ะสิ สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมสักปลอมแปลงสักคนดีไหม เสมียนไม่ต้องช่างซ่อมไม่ต้องเพิ่มประตูนำโชคปลอมแปลงดาวเดียวเราปลอมแปลง3 ดาว อะไรอ่ะ action figure ฮาวาน่าโจน <laughs> ฮาวาน่าวะ100,000ฮะ สมุดเก่า ไม่เคยได้ด้วย100,000เหรอแสนถ้วน120,000เยี่ยม สมุดวัฒนธรรมไม่เอาครับ เฮ้ยเพิ่งได้มาขายออกเลยเหรอ ขาย150,000 น่ารักกำไรฟรี อันนี้ล่ะ 50,000 ละกันครับ 300,000 35,000 31,000 กูขาดทุนเลยบ้า 700,000 เฮ้ยมันกดราคากันเก่งจังวะแถวเนี้ย คนแถวนี้มันกดราคาเก่งชิบเป่งเลยเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย150,000ก็ได้อะ ไม่เคยได้เหรอมันคืออะไรอะ อ๋อมาเป็นรูปยามอสนะผมเอ้ยของจำนำได้แล้วนี่ไม่เอา เอ้ยหน้ากากอะไรอะหน้ากาก R for the Revenge เท่ว่ะ 850,000 อันนี้คืออะไรอะสร้อยข้อมือ 700,000 เหรอ 600,000 พอ เราขายเอากำไรเทีย 10% แล้วกันเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับของ Godfather The Grandfather กูว่าแล้ว 10,000 5 ล้านเลยหายแพงชิบหายเลย 4 ล้าน 5 5 ล้านถ้วน โอเค ต่อเลยเฮ้ยมาแล้วที่เคยหามานาน ที่อยากได้ ซื้อมา5 ล้านขาย7 ล้านดิ อันนี้คืออะไรจำนำไม่เอาครับ เทพโบราณ 1.9 ล้านซื้อ 1 ล้าน 1.5 ล้าน 2.1 ล้านก็ได้ ยอมก็ได้ ไม่เอา อันนี้ขาย 2.5 ล้านจ้า ขายไม่ออก ของโจร โอเคชื่อเสียงบวก10แล้ว ของโจรมาขายบ่อยๆดีจะแจ้งตำรวจ 40,000 กล่องเก่าๆ 100,000 150,000 ขาดทุนเล็กน้อยนะผมเพื่ออนาคตไม่ต้องห่วงนะทุกคน เดี๋ยวอนาคตเราจะกลับมารุ่งโรจน์เอง ตอนนี้อย่าพึ่ง หมดหมู่อาวุธไม่เอาครับอันนี้ไม่เคยได้เหรียญ100,000โอเค2 ล้าน ผมจะไม่ตั้งราคาเกิน 10% ของราคามาแล้วเอาแค่กำไรไม่เยอะนะผมแต่เน้นขายออก ถ้วยเหรอ ล้านหนึ่งเหรอเอามาล้านหนึ่ง โต๊ะโอ้โหเมื่อก่อนโต๊ะตัวนี้คือของที่ทำให้เรากลับมาร่ำรวยเลยเนี่ย ตู้เย็นว่ะ100,000อาวุธ ปืนนะผม ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่ง เหรียญเงิน 50,000อ้าวทีเดียวออกเลยว่ะ 4.5 ล้านซื้อมา5 ล้าน6.5 ล้านครับ โอเค Grandfather ขายออกแล้ว กำไรก็ขึ้นลงๆเนาะแบบว่าแบบขยับขึ้นขยับลงเรื่อยๆเลย ไม่น่าซ่อมแล้วของพวกเนี้ยเอามูลไอเทม3รายการ อันนี้เคยได้ยังเคยได้แล้วเคยได้ยังเคยได้แล้วเคยได้หมดแล้วเคยได้หมดแล้วอะ ถ้าเกิดจะเอาอันนี้คือเอามาทำกำไรอะ300,000เอาสัก200,000ได้อยู่ มาหากำไรกันดีกว่า โอ้โห เริ่มไม่กำไรแล้ว โอเค ไม่กำไรละ ทำไมของมันแพงขึ้นเรื่อยๆเลยวะ เงินเฟ้อเหรอฮัลโหล ไปเรือยอชต์7 ล้านเอ้ย4 ล้านผิด3 ล้านถ้วน เยี่ยม เฮ้ยหัวแพ้ตอนนั้นไม่มีตังค์ซื้อมันจำได้ 50,000 ครับ ดาบคาตานะโจร มหากาพย์ว่ะ100,000เคยได้ยังอ่ะ160,000ไม่อะผมไม่ยอมขาดทุนกับของที่ผมได้แล้วหรอก จำนำเหรอไม่ดิของใหม่ แสนถ้วน 120,000รถคูเป้ว่ะ2.9 ล้านราคาตลาดมา2 ล้านเองเฮ้ย อ้าวกล้องดูดาวขาย 45,000กำไร 5,000 ก็ยังดี อันนี้3.2 ล้าน 2.7 ล้านเอา2 ล้าน 2.5 ล้านแล้วกัน ได้ไหมเยี่ยม อันนี้คืออะไรของเก่าไม่เอาปิด ไหนดูสิ นักปลอมแปลงจริงๆเหรอ ปลอมแปลงมาเปลี่ยนให้ธรรมดาที่ไม่มีสมบัติใดๆให้กลายเป็นสมบัติล้ำค่าได้แต่ข่าวร้ายคือเราจะกลายของปลอมซึ่งอาจให้คุณเสียชื่อเสียงได้ อ้ายทำยังไงดี นักวิเคราะห์พฤติกรรมเหรอ ระหว่างนักวิเคราะห์ กับนักวิเคราะห์พฤติกรรม อันไหนอ๋อนักวิเคราะห์มีแล้ว นักวิเคราะห์พฤติกรรม ไป เฮ้ยกลับมาแล้วทำได้ดีในร้านใหม่ของคุณนะดูเหมือนว่าผู้คนสามารถรับสายตาจากร้านเวลาคุณท้องสนอได้เลยพร้อมหรือยังความท้าทายแรกคุณไปถึงแล้ว พร้อมละ ทุกคนที่นี่อยากรู้จักคุณมากขึ้นเราอยากรู้คุณเป็นคนแบบไหนฉันให้คุณ3ตัวเลือกคุณจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ไป ตัวเลือกแรกบริจาคเงินสดจำนวนมากเพื่อการกุศลอาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดถ้าคุณไม่ต้องการทำเงินแต่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีใช่ ตัวเลือกที่2จ่ายเงินเพื่อรับไอเทมลึกลับมันจะคุ้มค่าหรือไม่ไม่รู้ถ้าไม่ลอง ตัวเลือกที่3รับของปลอม2ชิ้นฟรีได้กำไรแต่จะเอาสักเท่าไหร่กันล่ะทุกคนจะดูอยู่นะถึงตาคนเลือกแล้ว ถ้าเป็นคนดี ลูกค้าจะต้องเยอะขึ้น ถ้าเป็นไอเทมลึกลับ มันจะบ่งบอกว่าเราเป็นคนแบบ อยากลุ้นอยากลอง ถ้าไอเทมปลอมฟรีนี่ มึงจังไร จ่ายไปเลยการกุศล ชื่อเสียงบวก10ลูกค้าแล้วมาบวก40โอ้โหลูกค้าแล้วมันโคตรเยอะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจจริงๆคนจะพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างหนาหูเลยละเอาละได้เราเอาทางสู่ท้องฟ้ากันแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า จี้ไงล่ะ เขาเรียกว่าหวาดล้อมเอาผลประโยชน์ไอ้หนุ่มรู้จักเปล่า 40,000 พอเฮ้ยมันจะขายราคาแพงดิวะ ตอนนี้แหละถึงเวลาฟันกำไรคืน ถึงเวลาแล้วที่ต้อง กอบโกย เฮ้ยโอ้โหอาวุธเทพโบราณว่ะ5 ล้านครับ ถึงเวลาคืนถึงเวลาคืน แย่ ถึงเวลาเอาคืนทั้งหมดนะผม จ่ายไป3 ล้านได้เวลาเอาคืนแล้วเว้ย อาวุธเหรอ200,000อุปกรณ์ดีมาก4 ล้าน 1 5 ล้านจ้าอันเนี้ย หน้ากากเหรอ ล้านสี่ อาวุธเหรอ เท่าไหร่อ่ะ2 ล้านเหรอ1.5 ล้านครับ2 ล้านถ้วน ว้ายไม่เอาอ่ะ ไปต่อเลย อาวุธอันนี้ซื้อมา150,000ขอขายที่300,000ไป เตาผิงซื้อมา40,000แน่ขาย50,000ละกัน ไม่ออกอ่ะ อันนี้ล่ะตั้งไว้เท่าไหร่จ่ายไป2.1 ล้านขาย2.5 ล้านครับ ไม่ได้เว้ย ไม่เอา อันนี้น่าสนใจขายได้เลย60,000ไป2.5 ล้านชิ้นนี้จริงของเหอะขอ2.5 ล้านเหอะกำไรบ้างนิดนึง กำไร400,000สวยครับ อันนี้หลังงบเท่าไหร่55,000ไง อาวุธตำนานแย่ เคยมีแล้วด้วยไม่เอา เอ้ยอันนี้ได้อยู่ ยังไม่ขายดีกว่ารอซ่อมก่อนเฮ้ยบาซูก้า โว้วโคตรเท่เลย2 ล้านได้ไหม2.5 ล้านอะ เยี่ยม ไปซ่อมของกันบ้างดีกว่าทุกคนไม่ได้แวะซ่อมของกันเลย นี่อาวุธโบราณนะผมซ่อมครับ อันนี้ด้วยซ่อมครับ ผมเลยของ เลือกที่600,000นะผมอันนี้มีแล้วอันนี้ยังไม่มีอันนี้มีแล้ว สู้ที่1 ล้านบาทครับ 940,000แล้วเว้ยบอกว่าสู้1,000,000ประมูล1,400,000แล้วนะผม1,200,000ละเริ่มแล้วเริ่มเกินละเริ่มเกินงบละ1,200,000ว่าแล้ว เกินงบมา200,000ทุกคนอาจจะขาดทุนกับครั้งนี้นะฮะหรือเปล่า เฮ้ยไม่ขาดทุนนี่ใช้ได้อยู่พอดีพอดีเลย100,000 120,000จัดไป หนังสือ100,000 200,000ถ้วน290,000ไม่เอา ขาย75,000 63,000เหรอจ่ายว่า65,000ตำนานไม่เอาครับ อันนี้10,000 100,000เลยวะแสนถ้วน หัวกะโหลก1,000,000จ้า ราคามา1,200,000เองอย่ามางอแงดี ตั้งไว้เท่าไหร่800,000 1,000,000เนี่ยไอ้พวกนี้มัน เฮ้ยไอ้พวกมนุษย์สุดโลภ ละสายตาไม่ได้เลยเหรอจ่ายไป1,000,000อ่ะผมขาย1,500,000แล้วกัน ราคากันเอง ราคาเป็นมิตร อันนี้ล่ะ65,000ครับ ต่อมากล่อง200,000นี่แหละขายออกแล้วเยี่ยม อะไร100,000ก็ยังดี ส่งของประมูลได้ทุกคนส่งอะไรประมูลดีวะ รถเหรอตำนานมหากาพย์ดีมาก ดีมากอ่ะส่งบาซูก้าเข้าประมูล จ่ายไปตั้ง2,500,000อย่างน้อยๆขอสัก3,500,000 3,800,000ถือว่าเกินที่ตั้งเป้าไว้เยี่ยมครับผม รถพ่วงข้างครับผม เท่าไหร่ดี450,000ไอ้นี่รู้ราคาอ่ะ500,000 550,000 560,000 580,000เอามา500,000เหมือนกัน300,000เองอันเนี้ย มึงเป็นนักสะสมแล้วความโลภเต็มสูบเลยเอายอมเสียก็ขาดทุน ชุดเอา1,000,000ซื้อของโคตรยากเลยพูดจริงๆนะ เก้าอี้ไม่เอา ตำนานรถซื้อรถเหรออยากได้รถคันนี้เหรอพ่อหนุ่ม2,500,000เองถูกๆถูกๆหมากราบแย่มากกว่าจะทำไม่เอาครับ อันนี้ที่ซื้อไว้ตอนนั้นซื้อไว้เก็งราคาขาย200,000กำไร กล่องว่ะ1,500,000ผมพยายามตั้งราคาแบบตัวเลขกลมๆเฮ้ยของปลอม เอาล่ะเราทำของปลอมไป 3-4 ทีแล้วทุกคนมาดูดิว่าชื่อเสียง100นี่แหละถึงเวลาแล้ว เอ้า เพื่อเขาเรียกหลักสูตรการโต้ตอบการคืนค่าไอเทมมาคุณต้องการใช้ทักษะการกู้คืนใหม่กับไอเทมของเราไหมล่ะทำได้ค่อนข้างดีนะ นักวิเคราะห์พฤติกรรมคุณดูพร้อมแล้วโอเคเฮ้ยเอาว่ะ เข็มกัด ยุคเงินกลางนะผมซ่อมฟรี1ชิ้น อันนี้เป็นของใหม่ไม่เคยได้ตั้งไว้ที่ 900,000 กดราคาเข้าไป กล่องเหรอ ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีคนขายกล่องวะ 300,000 401,000เกินงบอีกไม่เอา ชุดล่ะตั้งไว้1,000ก่อน ล้านหนึ่งเหรอ ล้านถ้วน ถ้าล้านถ้วนได้อยู่คุยกันได้ เตาผิง เยี่ยมกำไร 50,000 กล่องนะผมจ่ายไป 1.5 ล้านขาย 2.5 ล้านครับกำไร 1.1 ล้าน ดาบไม่เอาเข็มขัดแชมป์ไม่เอา ลูกบัลลังก์ซื้อ 450,000ขายออกเลยเหรอ 1.1 ล้านจ้าเฮ้ยไม่ได้ดิ มันราคาไม่ถึง 1.2 ล้านอะ 1.1 ล้านว่ะให้ 1.1 ล้านกำไร 100,000ก็ดีอะเอามา กำไรโคตรยิบย่อยอะ ประมูลไอเทม3รายการนะผม อุ้ยเอาละ2 ล้านหมดเลยปลาชุดเกาะยุคกลางนะผมสภาพไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวเอาซ่อมต่อได้ด้วย มูลค่า2 ล้านให้สุดที่2 ล้านนั่นแหละ ยังไงก็จะเอานะผม ดื้อดื้อดื้อ เยี่ยม 1.4 ล้านครับ แหวนฟุตบอล200,000เอ้ย 2.4 ล้าน ได้ถึง2 ล้านนั่นแหละ จัดไป การลงทุนมีความเสี่ยงเว้ย เน้นรวยเน้นรวย เฮ้ย เกินราคาแล้วนะ ใครมันบ้าซื้อวะ ไม่เกินราคาไม่ซื้อ รูปปั้นทองยุคกลางนะผมไม่เคยได้ เอา จริงๆไอ้ทางขวาเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าไม่เคยได้อาจจะมียอมเสี่ยงราคานะแต่คือแบบ มันเคยได้ไปแล้วไงก็เลยแบบความเสี่ยงราคาเลยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวนี้ใครมันขยันสู้จังเลยวะ นับวันยิ่งเล่นยากนะพวกนี้เนี่ย โอเค สั่งซ่อมนะผมอีก2 วันเสร็จอีก3 วันเสร็จโอเค ของโอ้โหของปลอมอีกแล้ว มีด 90,000 ไม่ 16 ล้าน 18 ล้าน เยี่ยม กำไร11 ล้านครับสวย ของจำนำว่ะ จำนำก็ 80,000 แล้วกัน เปลืองช่องนิดหน่อยแต่ยอมรับได้2 ล้านถ้วนครับ3 ล้าน 1อะไรไปคุยที่อื่น ล้านหนึ่ง ของใหม่ไม่เคยได้แหวน 35,000 100,000ครับ 80,000 63,000อีกอะ ไม่ขาย 100,000 120,000เหรอได้อยู่ กำไรละ50,000ไปเปิดต่อเลยตัวรัวนะผมอย่าหยุดอย่าหยุด2 ล้านครับถ้วยทอง ยาหม่องน้ำ 1.5 ล้าน ตั้งราคาตะเวอร์เลยนะเรา650,000ครับ 540,000ยอม ตั้งไว้ที่ล้านอะไรครับผมให้คุณแค่800,000เฮ้ยแฉลงว่ะ แฉลงของอะไรอะกรอดอนฟรีแมนหรือเปล่า <laughs> ล้านหนึ่ง 1.5 ล้าน 1.51 ด้วยนะ โอเคอันนี้หมดหมู่ความบันเทิงเราขอขายที่800,000ครับ โอเค900,000เลยเหรอ750,000ได้ไหม ขอสัก800,000นะ ต่อสุดตัว 48,000อีกแล้วพวกคุณเป็นอะไรกันเนี่ย ราคาตลาดมัน71,000นะเว้ย โอเคทุกคนเวลาคลิปน่าจะพอสมควรแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามในครั้งหน้าสำหรับผมนายปรินทร์สวิชาเกมที่มีชื่อว่า Dealer's Life 2 เนอะถ้าเกิดชอบดีลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากไปที่งานเมื่อไหร่ข้างหน้าผมจะแบบหน้าบ๊ายบายครับ ยิ่งคอมเมนต์เยอะคลิปออกไวนะครับขอบคุณทุกคนมากครับผมแล้วเจอกัน